สวัสดีคร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะ ชุดอิทาจิแล้วก็ท่าแปลงกายมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้จะหมดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มาทุกคนหลายคนแบบเด็กๆหลายคนคือรอมากๆ พี่แก้วก็คือหนึ่งในนั้นนะคะ ที่รอชุดนี้นะคะ ก็นี่เลยทุกคนมาในโทเค็นห้าแบบกาชาห้าเหรียญอะคือ feel นั้นเลยนะคะ แต่ว่าเท่มากๆนะคะสำหรับแบบแพ็คอิทาจิตัวนี้นะคะ นี่แปลงแปลงร่างนะคะ นี่ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของท่าจิ้มหน้าผากนะคะ จึ๊กอย่างนี้ โอเค แล้วก็จะเป็น skin ปืนนะคะ เอ็ม หกสิบ นะคะ เป็นแสงอุษานะคะ ก็ค่าสถานะนะคะ มีระยะบวกสอง เจาะเกราะบวกหนึ่ง แล้วก็ magazine ลดลงนะคะ เวลาถือก็จะหน้าตาแบบนี้ โอเค สำหรับใครที่แบบชอบเล่น เอ็ม หกสิบ นะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นมีดพระนะคะ ถ้า feel แรกคือพี่แก้วนึกว่าอะไรปะ ไมค์ <laughs> นี่นี่แบบนี้ เป็นมีดพระที่ใหญ่มากทุกคน เออ แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับ นินจาผู้ล่วงลับนะครับ ก็จะเป็นแบบกล่องศพนั่นเองนะฮะ นี่ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น ต่อไป เรามาดูอะไรกันอ่าสิทธิพิเศษ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ตัวแพ็กอิทาจิอะทุกคน ก็คือมันจะเป็นท่าแปลงกายที่ทุกคนเห็นนะคะ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์กล่องสิ้นใจแบบนี้ นี่ เอฟเฟกต์ของเขา ปึ้งๆ นี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ล้มลงนะคะ โอ้โหเสียง <laughs> มีความสะอึกเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากตื่นนอนปุ๊บก็คือทำคลิปเลยนะทุกคน แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งเร็วนะคะ แบบนี้ ชิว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  ไป ไปกันต่อครับ แล้วก็ อ่า
นายตกอยู่ในคาถาของ
ส่วน ส่วนตรง เอ่อ ถ้าทางมือมาตรงเนี้ยทุกคนมันจะต้องสะสมให้ครบ สี่ ชุดจาก หก ชุดนะครับ ก็คือถ้าเราเนี่ยสะสมชุดพวกนี้ครับ ได้ สี่ ชุดนะครับ เห็นเลเวลด้านล่างไหม จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเราสะสมได้ครบ สี่ ชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดใดก็แล้วแต่นะ ทุกคนมันก็จะได้ในส่วนของตัวนี้มา โคตรเท่อะ ดีเท่จริง คือพี่แก้วไม่ใช่คนดูการ์ตูนนะทุกคน แต่ว่าแบบ ก็คือก็ยังว่าเท่เลยอะ เอาจริง ปึ้ม อื้อหือ อย่างนี้มันต้องมีแล้วแหละ ให้มันแบบ เออ ให้มันแบบครบสุด ครบสุดอะไรอย่างงี้ โอเค เรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคน พี่แก้วมีเพชรจะพอไหมเนี่ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
พี่แก้วนะคะ มีเพชรอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสิบห้า เพชร โอ้ย เพชรก็ มา เขาบอกว่าการันตีโทเค็นในอีก สามสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งแรกเล่นฟรีเนาะ หรือว่าจะใช้แบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สิบ ครั้งเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหลือ แปดสิบเก้า นะคะ เราต้องใช้แบบนี้เลย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผมป๊าดไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ ขอใช้ฟรีทีนึงละกัน ซึม พี่อยากรู้ว่าโทเค็นมันจะออกยากขนาดไหนนะคะ พี่แก้วมีตั๋ว เอาดิเราเราเอาตั๋วเมื่อกี้มาเป็นส่วนลดของการใช้อะทุกคน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ตั๋วที่เราได้สีแดงเมื่อกี้นะคะ โอเค คือถ้าวันนี้แบบพูดติดๆขัดๆหรือว่าไม่รู้เรื่องนี้ไม่ต้องตกใจนะ
นาย แข็งแกร่ง
คือตื่นมาแล้วทำคลิปจริงๆอะ เฮ้ย มาแล้ว เอ้ย มาเงียบๆว่ะ <laughs> เขามาเงียบๆอะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เขามาเงียบๆอะ โทเค็นแรกมาแล้วครับทุกคนต่อไปครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มาดูกันว่าเราจะดวงดีไหมหรือเราจะเกลือนะคะผม ต่อฮะ ฟึ่ม ไม่มา พี่ซื้อตรงนี้เลยละกันเนาะ เพื่อความว่องไวนะฮะ โห แล้วห้าโทเค็น โอ้โห แม่นาง แม่นาง ไม่มาอีกเลยอะ ป๊าด
นาย
คุณแกร่งขึ้นแล้วนะฮะ
แข็งแกร่ง
มาแล้ว โทเค็นที่สองครับ โทเค็นที่สองมาแล้ว ทุกคนอย่าลืมพิมพ์บอกด้วยนะว่ากิจกรรมนี้หมดเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีใครรอดูพี่แก้วสุ่มอยู่บ้างก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะทุกคน เออ โห เพิ่งจะโทเค็นที่สองเองอะ <laughs> เธอ
นายแข็งแกร่ง
ซึมมาแล้ว โทเค็นที่สามครับ วิดวิว วิดวิว เกินครึ่งทางแล้วทุกคน เกินครึ่งทางแล้ว บอกเขาออกง่ายๆหน่อยนะ เราจะต้องเก็บเพชรไว้แบบสุ่มอีกหลายกิจกรรมมากเลยอะ คือเพชรมันจะไม่พอสุ่มกิจกรรมอื่นนะเนี่ย ถ้าเธอจะออกยากขนาดเนี้ย ฮัลโหล ป๊าด ขนาดพี่แก้วไม่ใช่คนแบบเล่นตัวผู้ชายสักเท่าไหร่นะ เวลาเล่นเกมนะคะ พี่แก้วใช้ตัวผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเวลามันมี X กันเนี่ย เราจะต้องรีบคว้านะทุกคน <laughs> คือสะสมไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้ก็คืออีกเรื่องนึงนะคะ เออ ฟึ่ม โอ้โห ทำไมมันออกยากแถวะทุกคน
นาย แข็งแกร่ง
มาแล้ว อีกหนึ่งโทเค็น อีกหนึ่งโทเค็น สู้เขา หุย อีกหนึ่งโทเค็น หนึ่งโทเค็นสุดท้ายเนี่ย พี่ว่ายากนะเนี่ย โอ้ย สาธุออกเพียง ฟึ่ม ฟึ่มกี่โมง <laughs> มา พระเจ้า ทุกคนกดไลค์ให้หน่อยนะ ทำไมโทเค็นสุดท้ายมันมายากจัง โอ้พระเจ้าเอ้ย อุ้ยทุกคนเพชรพี่แก้วแบบเหลือไม่ถึง ห้าพัน เพชรแล้วอะ บ้าบอ โอ้โห เกินไป
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นี่คือแบบมันรอแต่แบบ
แข็งแกร่ง
การันตีโทเค็นอย่างเดียวเลยปะเนี่ย มาเร็ว โอ้โห ออกยากออกเย็นเสียนี่กระไรนะทุกคน <laughs> เรียบร้อย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
แพ็คอิทาจินะคะผม อื้อหือ พระเจ้าประคุณลุ้นช่องออกยากออกเย็นแถวแหว เรียบร้อยฮะ แบบนี้ก็สวมใส่ไว้เลยนะคะผมอ่ะเดี๋ยวอันอื่นเราค่อยแลกนะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
มาคำนวณเพชรกันดีกว่า พี่แก้วอยู่ เอ้ย พี่แก้วอยู่มี พี่แก้วมีอยู่ แปดพันห้าร้อยสิบห้า เพชรเนาะ สุ่มเสร็จแล้วเหลือ สี่ห้าสามแปด เฮ้ย ก็ ก็ถือว่าไม่ได้ อุ๊ย ก็ ก็เยอะ ก็เยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบ อ่ะ <laughs> พูดอะไรวะ พี่แก้วหมดไปสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เพชร ก็คือความหมายก็คือแบบ พี่แก้วคิดว่ามันจะแพงกว่านี้ คิดว่าแบบว่ามันน่าจะแบบ เออ เกือบเกือบ ห้าพัน เออ แต่ว่าอันเนี้ยอยู่ประมาณเกือบเกือบ สี่พัน นะคะ ถามว่าก็เยอะไหม ก็เยอะอยู่นะ สำหรับแบบน้องๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ยังอยู่ในเรทที่พอที่จะรับได้นะคะ พี่แก้วหมดไป สามเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ใครหมดเท่าไหร่นะคะ หรือว่าแบบเห็นเพื่อนๆสุ่มมาหมดเท่าไหร่ลองมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เผื่อแบบคนอื่นเขาอาจจะหมดน้อยกว่านี้ก็ได้นะ แบบเฮ้ยพี่แก้วพี่แก้วหมดเยอะจัง คนอื่นเขาหมดแค่แบบสองพันห้าร้อยอะไรแบบเนี้ย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เออ หรือแบบเฮ้ยพี่แก้วดวงดีแล้วคนอื่นหมดเยอะมากเลยอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันบ้างละกันเนาะจะได้แบบ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
รู้หน่อยว่าพี่แก้วเกลือหรือว่าไม่เกลือนะทุกคน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กัน พี่แก้วมีตัวละครผู้ชายบ้างไหมเนี่ย โอเค แป๊บนึงนะ พี่ลองใส่ให้ดูแบบเหล่ท่อหล่อเท่นะฮะ อ้าว ชุดไปไหนแหวะ ชุดคอย ชุดคอย ชุดคอยไปไหน มันไปอยู่ตรงไสเว้ย เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าพี่แก้วอะ <laughs> ชึบ มันมีอะไรบ้างนะ ไอเราก็ไม่ค่อยได้ใส่แบบทีละอย่างทีละอย่างด้วยดิประเด็นน่ะ มันไปไหนอะ ห่วย พี่แก้วกดใส่แบบไอ้นี่ไม่ค่อยเป็นทุกคนที่มันกดแบบฟึบเดียวอะ เอาจริงนะ มันใส่กับอันนี้เหรอ มันใส่กับกางเกงตัวนี้จริงเหรอ แล้วหัวเขาอะ อ๋อนี่ไง เออ ออกจะหลีท่อหล่อเท่นะฮะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูท่าทางใส่ท่าทางให้ด้วย ไหนๆก็ใส่ละ เออ ท่าทางเขา ท่าทางเขาไปอยู่ไหน อ๋อ มันเป็น อ๋อ อันนี้ อันนี้ท่า อันนี้ท่า อันนี้ท่าของนารูโตะ อันนี้เป็นท่าของเขา ฟุ่ม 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 ท่าแปลงกายนะคะ ท่าแปลงกายที่ต้องใส่เลยอะ โคตรเท่ เนี่ยตื่นเช้าก็จะมึนๆงงๆนะทุกคน แบบไม่รู้จะกดอะไรดีเลยเนี่ย จะทำอะไรดีนะ จะกดอะไรดีนะ ไอ้ท่าจิ้มตามันหายไปไหนวะทุกคน <laughs> ไม่ต้องใส่ให้ดูก็ได้มั้ง มันจิ้มตา <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นจริงไหมทุกคน เอ่อ คอลเลกชันชุด นี่มาแล้วเห็นไหม ถ้าพี่แก้วสุ่มมาแล้วหนึ่งชุดมันจะขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็ถ้ามีกิจกรรมอื่น เราก็จะได้ชุดที่สองที่สามที่สี่นะคะ เพื่อปลดล็อกไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงใครดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดเวลาพี่แก้วลงคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น